สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อนครับที่กำลังติดตามรับชม คลิปของอนันต์ทั่วครับมื้อนี้ พา เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับมาเบิ่งเอางัว ครับพี่น้องอยากได้งัวอยากขายงัวนะครับเด้อเบิ่งเอาในช่อง YouTube อนันต์ทั่วนะครับเด้อมื้อนี้พามาเบิ่งอยู่คอกหมอลำตีนะครับเนาะนี่ครับ หนาๆครับนี่ ถึงมาตัวแรกในคอกครับบัดนี้ หลายโคมนะครับมื้อนี้เสียวออกมาถ่าย เทอโตครับบ่ออกมาหลายครับ ออกมาเลี้ยงทายเทโตเทโตครับพี่น้องเบิ้งอยู่อยากได้เด้อครับเด้อ เบอร์โทรศัพท์ผมขึ้นไปให้ เดี๋ยวบ้านที่อยู่ผมจะถามลำตีให้นะครับเนาะว่าอยู่บ้านใดตำบลใดอำเภอใดนะครับเนาะ นี่ครับ โอ้ไม่ทันใหญ่ๆครับพี่น้องวันนี้ เพิ่นว่าเพิ่นจะเปิดราคาแบบ เบาๆเลย นะหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วครับ นี่ แม่ลูกอู้หนาๆหนาๆครับพี่น้อง ใส่บิ๊กๆทั้งนั้นเลยครับนี่ เกรดพรีเมียมครับจะออกให้พี่น้องเบิ่งเทโตนะครับเนาะ
ฉี่ก่อน
ครับสวัสดีครับลำตีครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่นันครับครับผมสวัสดีพี่น้องนะครับมาพอกันโดนก็ยังเป็นกำลังใจพี่น้องเกษตรกรชาววัวชาวควายคือเก่านะครับไม่ได้หายไปไสนะครับแต่ยังหาไม่พี่น้องคือเก่านะครับ
เออ
ช่วงนี้ก็หลังฤดูการเก็บเกี่ยวกับสีนี้มาฝากพี่ตอนน้อง บ่หลายครับหกเจ็ดเบอร์พี่น้องยังค่อยติดตามกันก็แล้วกันบ่ว่าจะเป็น แม่ลูกซื้อสองในสามนะครับซื้อสองรุ่นสามหรือว่าแม่มันสวยๆนะครับ
อืม
สาวทองแรกนะครับพี่น้องเอาเป็นเบอร์หนึ่งเลยครับพี่นั้นเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาครับ
อืม อ่ะ ช่องทางการติดต่อเฮาเด้
ครับเออช่องทางการติดต่อนะครับบ้านหมอลำตีอยู่ไสนะครับสำหรับคนที่เขามาชมมาเบิ่งใหม่นะครับอยู่บ้านโนนเจริญครับ
บ้านโนนเจริญ
ตำบลแวงดงอำเภอยางศรีสุราษฎร์นะครับหรือว่าพี่น้อง ไปบ่ถึกมาบ่ถึงมาฮอดไสโทรมานะครับหรือว่าพี่น้องสิมาฮอดคอกฮอดบอลปักหมุดมาได้เลยนะครับบ้านหมอลำตีงัวงามนะครับฮอดคอกปัดเลยนะครับพี่น้องครับเบิ่ง
อ่า อ่าพี่น้อง
ครับหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อนะครับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม แปด สอง ห้า สาม เจ็ด ห้า แปดนี่คือเบอร์แรกนะครับขึ้นอยู่หน้าจอจะเป็นเบอร์ไลน์พร้อมนะครับศูนย์ แปด สาม แปด สอง ห้า สาม เจ็ด ห้า แปดเบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์นี้นะครับอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง เจ็ด แปด สอง เก้านะครับพี่น้อง add เฟซกับหมอลำตีงัวงามนะครับเป็นภาษาไทยครับ
อืม ขันอยากโทรทางเฟซเนาะ
ครับผม
ลงมานี้อ้าครับ
อันนี้เบอร์แรกครับ
มาครับจังหวัดมหาสารคามเฮานี่แหละเนาะ
แม่นครับจังหวัด
เบิ่งกันเบอร์แรกครับเป็นงัวแม่ม่านแม่ท้อง
แม่สาวทองแรกหนาๆตันๆเลยครับดูกหมู
สาวท้องแรกตันจื้อลือไม่ <laughs> มันไทย
เพื่อมักดูกหมู
มันไทยโอ้สดโจโก้เต้ยเนาะมันไทยเนาะ
เดี๋ยวโจโก้
กับพ่อได้ครับท้อง
ครับพ่อซุปเปอร์แมนนะครับ
ท้องกับซุปเปอร์แมนได้จัก
จะเป็นหลานสาวซุปเปอร์เอ็กหลานชายซุปเปอร์เอ็กเด้อขันทองเป็นตัวผู้ก็เป็นหลานชายซุปเปอร์เอ็กเป็นตัวแม่ก็หลานสาวซุปเปอร์เอ็กเพราะซุปเปอร์แมนเป็นลูกชายซุปเปอร์เอ็กนะครับ
อ่า อืม เพิ่นนั่นท้องได้จักเดือนแล้วเนาะ
ท้องได้สี่เดือนนะครับสาวท้องแรกสวยๆเลยครับดูกหมูครับพี่น้อง
โอ้ ตันความสูงครับ
สูงกับมีร้อยสี่สิบห้านะครับเอาร้อยที่สี่สิบบวกๆเลยครับ
อืม อืมอ่ะพี่น้องท้องสี่เดือนกับซุปเปอร์แมน รับประกันพี่น้องได้ไปรุ่นแค่เพศครับ มาเบิ่งช่วงหลอกช่วงล่างจักหน่อย คอแข้งขา โอ้หน้าขาดำเต็ม
ครับ
เป็นตาเลี้ยงลำตัวหนาดีเนาะ เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับนี่
สองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทครับ
สองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทเอาพี่น้องครับ
แม่นครับราคาเบาๆเลยครับ
สองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทพี่น้องสิได้ท้ายหน้าหนาครับโคนหางใหญ่ๆลำหาง
สวยๆ หางใหญ่ๆเนี่ย โบดหอดนมเด้หัวนมดำปื้อๆ
ติดเครื่องดีเนาะ
ให้พี่น้องเบิ่งแหน่บ่มีบ่มีบุ่มกับมัวจังสิกินบ่กินก็อ้วน
เอา มาบีบอยู่หน้าคอกเลย
ครับ
มาเบิ่งอยู่หน้าคอกเลยก็ได้เนาะ อ่าราคานี่เด้อครับเด้อส่งเด็กส่งได้หลายปานใด
ครับการขนส่งนะครับขนส่งที่สองกิโลเมตรแรกนะครับหรือว่าพี่น้องคุยกันได้นะครับ
สองร้อยโล
สอง สองร้อยโลแรก
อ่า สองร้อยโลแรกครับส่งฟรี
แม่นครับว่าผิดบางหัน
เกือบทุกภาคอีสาน
แม่นครับหรือว่าจบที่ส่งฟรีคุยกันได้ครับราคานะครับราคากันได้
อ่า ต่อรองได้บ่
ได้ครับ
ต่อรองได้อีก
ครับกับบางเทื่อก็
ส่งฟรีสองร้อยโล
บางเทื่อก็ต่อได้นิดน้อยนะครับเปิดพานบ่หลายนะครับ
อืม อ่าอ่า อ่าพี่น้องส่งฟรีสองร้อยโลเป็นตาอยากได้อยู่เด้
สองสองร้อยโลครับ
ไกลเติบ <laughs> ต่อรองได้อีก การรับประกันดีครับ
การรับประกันนะครับสำหรับพี่น้องที่เขาว่าเบิ่งใหม่นะครับประกันที่สิบห้าวันนะครับมีประกันอย่างแน่นะครับพี่น้องไปเห็นไปพ้อไปเห็นที่มันเป็นตำหนิอะครับว่าเป็นสีหนาแดนหางดอกหรือว่าช่วงสุดช่วงจมแบบที่เป็นตำหนิขาทกขาถอนมดลูกออกมดลูกโพนะครับพี่น้องโทรหาทั้งขอกทั้งปั๊มนะครับ
อ่า
จะเป็นการคืนเงินคืนงัวหรือว่าเอาตัวไม้ไปเปลี่ยนนะครับ
ตามตามมีนะพี่น้องเนาะ
ครับสิบสิบห้าวัน
ถือว่าสวย
เบอร์หนึ่งครับนี่
ครับเบอร์ที่สองครับแม่บักใหญ่
ครับหมายเลขสอง
เทิงใหญ่เทิงเงาเทิงสูง แม่ม่านหรือแม่ท้อง
อันเดียวกันแหละครับมันกับทอง
<laughs> จักเดือน
แปดเดือนกว่านะครับใกล้คลอดแล้วเบิ่งนมกับไข่ไปแล้ว
แปดเดือนกว่า
แม่นครับ
ท้องก็พ่อใดนอนนี่เนาะ
เจ้าท็อปกันนะครับ
เจ้าท็อปกัน
แม่นครับนำเข้าจากสหรัฐนะครับ
โอ้มีใบให้เพิ่นเนาะ
เป็นงัวเอฟ
โอ้
นะครับ เอฟ หนึ่ง
โอ้ถ่ายไหม โค่นหางเครื่องดำลำหางตรงไฟหางอุลัวเล็บคอดีนมบ่มีติง
บ่มีครับ
ถ่ายหนาๆเลยเนาะ
เพื่อมักมัก
สูงหลายปานใด
ร้อยห้าสิบห้านะครับ
สูงอยู่ร้อยห้าสิบห้าพี่น้องใหญ่คักใหญ่แน่บาน <laughs> พี่น้องอยากได้แม่ใหญ่เป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่หลักครับ
บามันใหญ่ครับบามันใหญ่
เอา ซื้อไปเป็นนอเป็นแนวตัวนี้เพิ่นเป็น เอฟ หนึ่งเนาะ
ครับ เอฟ หนึ่งเอกสารมีนะครับ
มีใบเพชรเนาะ
แม่นมีครับมีครับ
นั่นแหละครับใบเพชรอยู่หันเด้อครับเด้อนั่น
มีครับใบเพชรกับใบผสม
บัดนี้ท้องที่ไหนนี่ท้องนี่
ห้องที่สองครับ
ท้องที่สอง ราคาเปิดรับเลยครับ
เปิดได้ที่สี่หมื่นห้าพันบาทครับงวดใหญ่ๆงวดเอฟนี่ครับ
สี่หมื่นห้าพัน
แม่นครับ
บาท เกรดเอเลยด้วยนี่ว่าเอฟ
แต่เก่านี่อุ้ยงัวอ่าง
ตะกี้ขายจะขี่เนี่ยครับสี่หมื่นห้าพันนี่งามปะนี่
เบิ่งครับเบิ่ง หูกับว่ามันบักคักเลยเพราะได้เป็นกระทบนะครับสวย
เออ นิ่ม นี่นี่เอาใบใบมาให้เบิ่งเนี่ย
ครับนี่ครับใบ
ต่อรองในส่งฟรีสองร้อยโลทั่วประเทศไทยเลยครับเด้อ นี่นี่ใบเพชรเพิ่นเนาะ อ่านี่ครับ
อ่าอ่านบวกคือเก่าละ
มีด มีดมี <laughs> มีหนึ่งหนึ่งหนึ่งพอนะมีหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เออ เออฝรั่งอ่านได้บ่ครับ
เอฟหนึ่ง
เอฟ หนึ่งมีเอกสาร
นี่แหละก็ซื้อเพิ่นซื้อมีแหละนี่
อืม
มีคือมีนี่สองอันนี่แหละครับ
อันนี้เจ้าท็อปกันเพิ่นทับบักท็อปกันไว้
นี่นี่ทับตัวนี้ไว้เนาะ
แม่นครับบักท็อปกัน
เอา มักอะ อ่านถือบ่ถือก็ซื้อรถกันมัก
เขา
มันตัวใหญ่ครับซื้อน้ำเนื้อน้ำหนังมันนี่ล่ะ
ท้อง ใหญ่แล้วก็ท้องแก่ๆ
ซื้อน้ำโครงสร้างมันครับแล้วก็บ่มีตำหนิแม่นี่เนาะ
บ่มีครับผิวพรรณ
บัดนี้งัวมันสิขี่ได้มันตัวนี้ไหม
หลังเบิ่งอย่างโอ้ยอ่อน
ขี่ได้ไหมเนี่ยโอ้โอ้เอาเอาบ่ทันโดนได้ได้รุ่นเพศเนาะ
ตะเกา แม่นครับแปดเดือนกว่าแล้ว
แปดเดือนกว่าได้พี่น้องเด้ออ่า
สี่หมื่นห้าพันบาท
คือเบอร์ที่สองนะครับเด้อนี่บ่มีตำหนิครับ ครับมาเบิ่งเบอร์ที่สามครับเลือดลอยปาดครับ
<laughs> บ่แม่นเลือดร้อยดอกมันคือเลือดร้อยนึกว่ามันเลือดร้อยติ
ซ้ำเลือดลอยแล้วนี่ โค่นหางเครื่องดำปื้อๆตัวนี้
เป็นลูกผสม ครับเนี่ยหัวเขาโบดเด้บ่แม่นขาวเด้
เท่าโบตัวนี้ โอ้โค่นหางไงครับแข้งขาดีเล็บคอดี
หัวโล้นเด้ เบิ่งหน้า
ท้องบ่นี่คืออ้วนทั้งแท้
ท้องได้หกสิบเจ็ดเดือนแล้วนะครับเบิ่งเบิ่งหน้าพุ่นน่ะ
โอ้ท้องหกเจ็ดเดือนหัวหน้าตาดำเป็นพุ่นพุ่นอ่ะ
การคัก ผู้ใดมักของงาม
อ๋อเอาหัวโล้นทำตัวนี้เนาะ
หัวโล้นหูพร้อม
สูงหลายปานใด
ร้อยสี่สิบบวกบวกไปสี่สิบห้าพุ่นละครับได้อยู่ดอก
ความสูงอ่ะ
งัวลูกหมูอีกแล้วนี่
เออลูกลูกที่ไหนเพิ่นในท้อง
ลูกสองนะครับสด
ลูกที่สองกับพ่อใดครับ
กับพอวิโก้สองล้านนะครับผู้ใดตามหาพันธุกรรมนะครับ
โอ้เอาพี่น้องตัวนี้ท้องกับวิโก้สองล้านนะครับเด้อ
หกสิเข้าเจ็ดเดือนนะครับ
สีเข้าเจ็ดเดือน
แม่นครับ
ได้ไปเป็นรุ่นเพศเลยครับนี่
เอิด
แม่กันนั่นหนาน้ำใต้น้ำล่างนมเนิ่มครับนี่มัน
เลือดร้อยอายพูดแล้ว
ย้อนโอนต้นคอแข้งขาเล็บดีมืดยางรถให้ให้เรายางรถ
เอิดเอิด
นี่เบิ่งบัดยางเลยพี่น้อง สิยางไปกิน
เอายัง
หญ้าติ นี่ยางเขาคอก
จะเข้าคอกทีจะเพิ่มเขาโอ้ย
โอ้โหสิเข้าคอก เอาดึงมาไหมก่อน โคนหาง พูน
ไว้นะ
โอ้งามงามครับตัวนี้งาม หนังหนา ราคาไหนครับนี่
ครับราคาเปิดไว้บ่แพงนะครับเปิดไว้ที่สามหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับเบิ่งความงามของนางเลยครับ
โอ้ สามหมื่นเจ็ดพันประเภทหนาตึบด้วยพี่น้องเด้อนี่
บทลึกๆเลย
ลูกลูกลูกแรกกันปะ
ลูกที่สองนะว่าสดนะ
ลูกที่สอง
แม่นครับผลงานการใจลูกลูกแรกนี่แดง
หลังนี่กว้างเลยเนาะ
อยู่อูดปูดได้ให้ลูกอยู่ขนาดด้วยครับเนี่ยเนี่ย
นมงามเล็บดี น้ำใต้น้ำล่างย้อนโหนต้นครับงัวขาวหรือเท่าบดลำตัวยาวด้วยครับตัวนี้บั้นท้ายนี่นะตึบ นี่เบอร์ที่สามครับราคานี่
สามหมื่นเจ็ดพันบาท
สามหมื่นเจ็ดพันบาทเอาต่อมาส่งให้ สองร้อยโลฟรี
ครับเบิ้งครับเบิ้งให้พี่น้องเบิ้งข้างหน้าอีกเนี่ย
นี่ หรือพี่น้องสิมาเบิ่งจุคอกก็ได้เนาะ
เบิ้ง
เบิ่งจุคอกไปแล้วจะค่อยสนุกบีบตีเอา
ผู้ใดมักเท้าบดหัวโล้นๆแบบนี้
อืม นี่นี่ครับเนี่ย โอ้โห
<laughs> คันแม่นสีแดงเนาะ
งัวเขานี่ละหนังอันเนื้อมันหลาย ตามที่เห็นมา อ่ะอันนี้คือเบอร์ที่สามเนาะประเภท
เอาย่างบัดนี้เขาคอกบัดนี้มาให้เพิ่นนึง
ถ่ายหน้าหนา
เอา มา
นี่ครับบาดย่าง จึ๊กจึ๊กจึ๊กพูดอ่ะพูดอ่ะ
พูดอ่ะไปลูกไป
มีพี่น้องบัดนี้ <laughs> ยักษ์ งัวใส่ยักษ์ใส่ใหญ่ครับพี่น้องร้อยเท่าไหร่นอนนี่เนาะ
ร้อยห้าสิบห้าสิบไปหกสิบพุ่นละครับ
แปะแปะหกสิบ
แม่นครับงัวยักษ์ใหญ่ครับ
โอ้งัวผ่านลูกมาจากตัวแล้วเนาะ
ลูกที่สองในท้องครับ
ประมาณติ
ประมาณครับเลยกำหนดคลอดได้สองสามหมื่นเลยเด้
เอา มันสิออกกับตัวขนาด
แม่นครับ
เก้าเดือน
เก้าเดือนแล้ว
ท้องเก้าเดือนครับเลยกำหนดคลอดได้สองมือ อ๋อพี่น้องได้ไปน่าจะออกทั้งรถเด้อครับเร็วๆจักหน่อยเด้อ
เออแต่ว่าก็คือพี่น้องซื้อ มามาเบิ่งหน้าคอกก็ได้
อืม แม่นแม่นเมื่อคอกก็ได้
ว่ามันสมบ่ความงามความใหญ่หรือว่า
เอ้ ยใหญ่หนาสี
พี่พี่น้องสิ ให้ออกแล้วจังเอาไปก็ได้แต่ว่ามันไปได้อยู่ดอก
เออ สีน้อยบักตาล ลูกใดในท้องก่อน
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สอง
กับ เค เอฟ สามหนึ่งคนนี้
กับ เค เอฟ สามหนึ่ง
นั่นครับ
ราคาเท่าไหร่ครับบัด
สี่หมื่นห้าพันบาทครับ
สี่หมื่นห้าพัน โอ้เปียดเกียดง่วงงามเด้อครับอยู่นี่
สร้างนี่
มีแต่งามๆหนาๆเลิกๆทั้งนั้นเลย ติดคงติดเครื่องน้ำใต้น้ำล่างบ่ต้องห่วงนุ่มๆดีหมดครับนี่ พอขาเล็บ ยืนเบิดเพ้อเวอร์เลยครับ
เอาไปรุ่นรถ
พูดหน้าตาเอ้าพี่น้องนี่ได้ไปนี่
เอาสวย
ให้มันออกอยู่นี่ก็ได้เนาะ
ครับ
หรือเอาไปออกน้ำพี่น้องพุ่นแล้วเขาได้กินน้อง
แม่นออกน้ำพี่น้องรถขึ้นรถได้สบายค่อยไปได้ครับ
ข้อขาเล็บ พูดอ่ะ ความสูง
ลั่นหมดแล้วเกีย
อืมเพิ่นน่ะลั่นไปหมดแล้วครับนมก็พุ่นน่ะน้ำเต้าไงแล้วเด้ นม
<laughs> นุ่มใหญ่แล้ว
สร้างเต้าสร้างน้ำแล้ว เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับเลยสองมือแล้ว
เลยกำหนดมาสองมือครับ
แม่นครับ
หลักฐานเอกสารมีครบแม่นบ่
แม่นครับ
นี่เอาบัดนี้พี่น้องบัดนี้ บ่ต้องไปรอดนเลยครับบัดเนี่ย
เอาไปเลยออกได้ตลอดเวลา
การกำหนดคลอดบ่เกินยี่สิบมื้อเนาะ
แม่นครับจะมีออกก้อนหลังคลอด
ออกก่อนหลังบ่เกินยี่สิบมื้อเด้อครับเด้อ
หลังแม่นครับมันจะมีก้อนแล้วก็หลังนะครับ
อืมเพราะว่า มันก็บ่เป๊ะ เป็นบัดซุแนวดอกอีหยังก็ได้
นั่นครับเป็นมันกับบ่เป๊ะทุกอย่างนะครับ
เออ นี่เอา นี่เบอร์ที่สี่เนาะ
ครับ
โอ้ใหญ่ยาวครับเพิ่นนี่
สี่หมื่นห้าพันบาทครับพี่น้อง
สีหน่วยบักตาลสุก
เชื่องสวยใหญ่ครบสูตรสำหรับผู้น้องพี่น้องอยากได้งัวงามๆนะครับเบื้องเล็บนะครับพันธุกรรมดีครับแม่นี่บดลึกเอาครับเขาคอกบัดนี้
ครับบัดนี้เบอร์ที่ห้าครับเป็นชุดแม่ลูกลูกแม่
ชุดแม่ลูกนะครับ
โอ้ยข้อลูกมันหนาครับทีนี้แม่
เบอร์ที่หาคู่แรก อันนี้ก็คือซื้อสองได้สามนะครับพี่นั้น
อ๋อชุดแม่ลูกลูกแม่ซื้อสองได้สาม
ท้องแก่ๆได้หกเดือนกี่เดือนแล้ว
แม่เพิ่นท้องจักเดือนก่อน
ได้หกเดือนแล้วล่ะครับ
หกเดือน
ท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่งวันนี้
อ๋อแม่ท้องกับเคเอฟสามหนึ่งนะครับเด้อรับประกันอยู่ที่หกเดือน
ใบหลอดเอกสารนี้ครับ แม่นครับ ครับ
แม่สูงส่ำใดหน่อยเนาะ
ร้อยห้าสิบได้ครับ
เห็นเนาะ
แม่นครับ
เอาประเภทเกรดนี่ไงครับ
แต่ว่าลูกบ่มีใบเด้อลูกอ่ะ
สูงสูง นี่ครับนี่ร้อยห้าสิบนี่เห็นเลย
โบดดีครับ
บัดนี้ลูกบัวลูกพ่อใด
บ่ฮู้ว่าลูกพ่อใดนะครับ
จักเดือนแล้วครับลูกสาวคนนี้
ลูกก็สิบ่เพิ่นผลละติเก้าเดือนไปและบ่
แต่ว่าข้อหนาครับเนาะลูกเนาะ
ครับ
โอ้ข้อหนาดีครับข้อหนาดีเล็บนะครับเด้อคน ข้อหนา แข้งขาดี พูนพูนไม่
ไง
ท้องแก่ๆด้วยครับเด้อเอาได้ไปเป็นรุ่นกันเลยเนาะ
อ่ะ ครับ
ว่าเพิ่นใช้เพศใด
แม่ลูกซื้อสองได้สาม
ซื้อสองได้สามราคาได้ครับบัตร
สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับ
สามหมื่นเก้าพัน
แม่นครับฟังว่าผิดครับแม่ยังไงงามๆ
อุ้ย ซ้ำคอได้ตัวนี้ไหม งัวแม่ม่านครับพี่น้องสามหมื่นเก้าพัน
ได้ลูกพร้อม
แล้วก็ได้ลูกพร้อม ในท้องนี่
เค เอฟสามหนึ่งนะลูกที่ตัวที่สองนะครับ
ลูกตัวที่ไหน ลูกที่สองโอ้ตัวนี้ตัวแรก
ครับ
เอาครับงวดลูกสองนะครับเด้อนี่นี่ลูกตัวแรกเพิ่นน่ะงามบ่งามหนาบ่เนาะตอนตัวนี้น่าจะบ่มีพอเนาะ
บ่มีพอ
แต่ว่าข้อหนาหนาครับเบิ่งเบิ่งถือว่าแม่นี่ก็ส่งลูกให้แน่เด้เนาะข้อหนาขาดีไหมนี่แม่พุ่นน่ะเนื้อหนังอืมแม่ก็ร้อยห้าสิบเนาะ
เบิ่งแม่เพิ่น
เบิ่งผลพี่น้องเครื่องน้ำปื้อๆนม
แต่แต่แม่มันแบบ นั่นแล้ว
นมสองนมดำ
ครับ
สองนมแดงแม่นี่
บดบดสองหัว
เออบทสองนม
อันนี้เป็นน้ำ
ติดบทหลายครับว่าจะขอบตาหน้าใบหูเนาะซื้อสองได้สามครับสามหมื่นเก้าเด้อพี่น้อง
ครับ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
ขั้นเบิ่งอยู่กะฟ้าวครับ
เบิ่งผลผลงานลูกเพิ่นขนาดบ่มีใบอ่ะ
อ้าว บ้านนี้ของถือมาแล้วครับได้สามโตเนาะงัวใส่ใหญ่ซ้ำไหมอันนี้เบอร์ที่หาได้พี่น้องเด้อชุดแม่ลูกซื้อสองได้สามครับ
ไล่มาไล่มา ย่างให้เพิ่นเบิ่งมั้ยย่าง
อ๋อย่างเขาคอกเลยบ่เนี่ย
มากับพวกไล่มามาด่ามา
ดูเขาคอกเลย พูดนะครับบานย่างโอ้ยหยิบหยิบตาใส่เกียนดีเนาะ
แต่แม่มันก็สามหมื่นสี่หมื่นแล้วล่ะนี่ทั้งแม่ทั้งลูก
พูดนะ พูดนะ
เบิ่งลูกเพิ่นพุ่น
แม่เบอร์ที่หกป้าลูกนะลูกเงาแต่แดงเงาบรถบัสเมืองไทยครับเบอร์ที่หกซื้อสองรุ่นสามมันบ่
ยาวแดง แม่นครับซื้อสองรุ่นสาม
อ้าวคุณดีตัวไหนลูกแม่เนาะโอ
คุ้นคุ้นคุ้น
้ยคุณดีแท้
ลูกพริกแดงนี่ลูกสาวพริกแดง
เบิ่ง ลูกสาวพริกแดง
แม่นครับ เอช เค ห้าแปดหนึ่ง
แดงคักแดงแดงนะจักเดือนครับลูกสาวเพิ่น
ลูกสาวก็ที่ได้เจ็ดเดือนแล้วครับ
เจ็ดเดือนโอ้พี่น้องเดือนแดงคักแดงเนี่ยทั้งเงาทั้งหนาเลย
รัดมา
เออข้อเล็บคอแข้งขาวันนี้แม่ทับยังไว้
เบิ้ง แม่ทับกับสติงเล่นะครับ
จักเดือนแล้ว
แต่สีรอบที่สองนะครับ
อ๋อแม่ทับกับสติงเล่รอบสองกำลังสิเขา
ครับรถตรวจท้องนะครับเบิ้งครับเบิ้งพันธุกรรม
ลูกตัวไหนเพิ่นเห็นอยู่นี่
ลูกตัวที่สองนะครับ
ตัวที่สองตัวที่สามมีทองเนาะขันติดเนาะ
เบิ้งครับเบิ้งโอ้ลูกลูกโพดดีดี
บืดไม่นี่ให้ลูกคักเนาะ
ครับ
ตัวเพิ่นเด้อขอบตาดำขอบหูหนาขาดำเด้อครับตัวเพิ่นเอง
ร้อยห้าสิบอีกเด้แม่ก็ได้
ความสูงเท่าไหร่ก่อน
นี่ร้อยห้าสิบนะครับประกันที่ร้อยสี่สิบเจ็ดบวกบวกนะครับ
ประกันที่ร้อยสี่สิบเจ็ดนี่นี่คือประกันเนาะแต่ร้อยห้านี่น่าจะเห็นติ
ครับ เห็นครับเอาส่งผลงานลูกมาอีกเนี่ยผลหนาคอก
หนาขังเนาะนี่ถือว่าแม่นี่ก็ให้ลูกคักอยู่ด้วยนี่
มา เพิ่งรถครับลูกเพิ่นน่ะ
สีหยังล่ะลูกคือนี่
เม็ดบักขามนั่น
<laughs> อยู่ในบักขามดิ
ครับ
กายแดงไงพี่น้องเออเบิ่งคอโอ้น่ะนี่น่ะเงาของเนาะ
ยาวครับยาวไงหลังปีเรียบสิบ
บัดนี้ราคาเท่าไหร่ครับนี่
คู่นี้ซื้อสองรุ่นสามเปิดไปที่สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท
สามหมื่นเจ็ดพัน
ครับแต่ลูกกับคุ้มเนาะ
คุ้มค่าด้วยครับเด้อถือว่าบ่แพงครับเนี่ยมันงัวมันงัวใส่ใหญ่
แม่
งัวใส่ใหญ่สีแดงเบิ่งการให้ลูกติล่ะครับนี่เพิ่นน่ะ
เรื่องลูกเพิ่น
พ่อนี่โอ้ขนาดพี่น้องไปขุนนี่เนาะ
ครับ
คุณเด้อนาใครแม่นงัวราคาขึ้นนี่
เพิ่นมาให้ลูกกินนมแล้วเด้กินเนี่ย
จักแสนบุนี่เนาะ
คือมาติด
ขุนหนาลึกตึดนี่ว้ายครับพี่น้อง เอาผู้ใหญ่ได้หากำไรไว้ครับแม่นี่เลยครับนี่ชุดชุดนี้เลยเพราะราคาต้นทุนเพิ่นบ่ เพิ่นบ่สูงเด้
นั่นครับ
ถ้าไปขุนอ้วนขึ้นนี่
พี่น้องได้ติดท้องกับฟุกเลย
ติดท้องฟุก ออกมาตัวแม่อีกโอ้
เบิ่งเลยครับทั้งใหญ่ทั้งงาม
เอา เอาเพิ่นเข้าคอกรถบาดนี่ เอาครับ
ไป
หายากครับราคานี่แม่ใหญ่แบบนี้ เอาคอกเบิ่งบาดยางเด้อพี่น้องเด้อพุ่น ครับพี่น้องบัดนี้ชุดแม่ลูกเบอร์ที่เจ็ด
เบอร์ปิดคลิป
ลูกหนาหนาลูกจักเดือนนอนนี่เนาะ
ลูกได้สามเดือนครับ
สามเดือนลูกพ่อใดครับเนี่ย
ลูกไออเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้านะครับ
โอ้สมซื้อสม
มีใบมีหลอดนะครับตัวนี้เอกสารครบ
สมซาสมลือเนาะ สามเดือนลูกอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าเป็นว่าลูกแรกของลูกสองคนนี่
ลูกที่สองครับ
ลูกตัวที่สองแดง ข้อหนาครับ
หนังหนาดีครับ
ท้ายดี เครื่องดำคุณน่ะ สิเขาไปหาหมูในคอก แม่นี่สูงหลายปานใด
นี่ก็ประกันที่ร้อยสี่สิบห้าบวกบวกครับ
อันนี้คือประกันไว้เนาะ
นั่นครับนี่ครับ
นมเนื้อน้ำใต้น้ำลางด้วยครับเด้อคอขาเล็บนี่ครับนี่
ผมสุดท้ายปิดคลิปครับ
แต่ว่าหนังหนาดีดอกแม่เพิ่นเนาะ
แม่งามแม่สดสวยสวยดีครับ
สี สีสวกเม็ดเข่าเด้อครับเด้อ แดงเม็ดเข่าแต่ลูก โอ้แดงคักแดงแน่นะลูกเนาะ น้ำล่างก็สวยลูก บัดนี้ราคาเท่าไหร่ครับชุดนี้
เปิดไปที่สามหมื่นสองพันห้าร้อยบาทครับ
สามหมื่นสองพันแม่ลูกนี่บ่
แม่นครับ
อันนี้เป็นแห้งถือไว้อีกเนาะ
ครับเบิ่งเลยครับ
โอ้เอา ผู้ทุนบ่หลายไปเลยครับเด้อ ลูก
สามหมื่นสองพันห้าร้อยบาท
นี่อีกสามสี่เดือนมีกำไรแท้เนาะ นี่เอาครับต่อรองไหนส่งฟรีสองร้อยกิโล ทั่วประเทศไทยครับเริ่มจากสองร้อยโลแรกครับฟรีหมด แม่มือมึงนมแม่เครื่องดำปื้อๆด้วยครับนี่ แม่เครื่องดำคอขาเล็บเปิดขาใหญ่เด้ นี่ ลำตัวนี่เหลี่ยมดีสี่เหลี่ยมดีเนาะไม่นี่เนาะ น้ำใจน้ำรางนมบ่มีติง นี่ครับนี่ เอาแต่ว่าลูกให้ลูกจะไม่ให้ลูกแดงครับถึง
เกลี้ยงดีผิวพรรณนะครับ
อืม ลูกแดงซ้ำๆเลยถือว่าแม่ลูกก็ให้เป็นแม่งวดให้ลูกเก่งอีกลูกตัวหนึ่ง
ลูกสวย แม่ครับเก็บเก็บเก็บเป็นแม่บอกได้นะครับเอาย่างไปหาลูกไว้ลูกมา
เออเป็นแม่บอกได้ คุณอ่ะ ถ้าแล้วลูกอ่ะเอา
เปิดลูกเพื่อนนะ
พี่พี่พี่ลูกอ่ะ
แม่
เอายางเบิ้งบัดยางนี่ครับเด้อ
เบิ่งบัดย่าง
พูดอ่ะ
เอาพาลูกย่าง
ลูกหนาคักหนาเนี่ยเนาะอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าไม่ลูกเป็นไง พูดอ่ะ เนี่ย
ย่างมาแดดสิลูกมา
วังเจ็ดแปดเดือนนี่อุ้ย มาคักคนเดียวนี่เนาะ มึงถ้าเบิ้งลูกหนาจากบาทถ่ายดีๆถ่ายมันงามครับถ่ายงาม
<laughs> เด็กน้อย
นี่เอาเอาเข้าเลยลาไปเนี่ย เพิ่นเบิ่งคักละ
เอาพี่น้องเบิ้งคักแล้วล่ะเนาะ
เพิ่งอยากได้กัน ตัวดีตัวงามเติบด้วยครับแม่นี่
แม่แม่งามนะครับแม่
อืมได้สดพร้อมหน้าก็สวย
แม่ หมูกินทำ ไปเชื่องครับ
พุ่นอ่ะ พุ่นอ่ะลูกสาวเพิ่นอ่ะ อ๋อขอคอก <laughs> เอ้ยเอาถ่ายคลิปครับหมอลำตีเฮามีหยังอีกบ่
เขาพูดอ่ะเอ อ ครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับ พี่น้องครับก็บ่มีหยังนะครับ
อืม
นอกจากนี้งัวมาฝากพี่กับน้องบ่ว่าสิเป็นทั้งไกลทั้งไกลนะครับอยู่ต่างประเทศแน่นะครับอยู่ในเมืองไทยเฮาแน่ครับที่โทรมาถามตลอดบ่ได้หายไปไสนะครับแต่บางเทื่อก็คือช่วงนี้ก็ยากภารกิจนะครับ
อืม
หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวก็คือต้องหาฟางหาเฟืองเข้าเก็บนะครับก็ขอเป็นกำลังใจพี่น้องทุกภาคส่วนนะครับงัวที่เปิดไปราคาบางตัวอาจจะเปิดไปก็ต่อได้นิดหน่อยบางตัวก็ต่อได้นะครับก็อยู่กับการราคาที่เขาไปซื้อบางคนก็ว่างัวคือลงอยู่คือเปิดแพงนะครับ อันนี้แล้วแต่ดุลพินิจของพี่น้องนะครับ ทุกคอกทุกฟาร์มผมบอกเลยว่าจริงใจทุกคอกนะครับ
ครับ
ครับมื้อนี้ผมพร้อมทีมงานนะครับ ฝากกับพี่กับน้องของงัวหน่อยๆนะครับ เด้อครับไปพุ่นกินข้าวมาพี่กินปลาครับอารมณ์ตียินดีรับใส่ครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะที่เข้ามาติดตามเบิ่งกันให้จบทีนี้สวัสดีครับ